อ่ะแล้วน้องก็เขียนต่อท้ายนะครับ ตรงด้านท้ายนะครับ เหมือนกับข้างบนนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เป็นซิกมาอะไรครับ เป็นซิกมา fy นะครับ เท่ากับ mg นะครับ โอเคนะครับซิกมา fy นะครับ เท่ากับ mg นะครับ เพราะว่าแกน y เนี่ยมันมีแรงกระทำก็คือ mg แต่ว่าแกน x มีไหมเมื่อกี้ไม่มีครับ แกน x ก็เป็น 0 แต่แกน y เป็น mg ครับ และจากกฎนิวตันนี่พิสูจน์เหมือนกันเมื่อกี้เลยมาพร้อมกันครับ จากกฎนิวตันครับคือซิกมา F เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ ma และเราก็แทนค่าอะไรเข้าไปครับ แทนค่าตัวนี้ครับ Fy ของเราคือ mg แทนค่าเป็น mg เท่ากับ ma สองข้างมีอะไรเท่ากัน มีมวล m เท่ากันครับ ดังนั้นมวล m เป็นไงได้ ตัดกันชึ่งชึ่งกันได้ครับ ในเมื่อตัดกันปุ๊บ อ้าว สุดท้ายเหลือความเร่ง นี่คือความเร่งของแกนไหนครับ เป็นความเร่งของแกน y ความเร่งแกน y ออกมาเป็นมีค่าเป็นเท่าไหร่ มีค่าเป็น g อ้าว เฮ้ย ความเร่งมีค่าเป็น g แปลว่าวัตถุนี้ความเร็วคงที่เหมือนกับแกน x ไหม ไม่ครับ แกน x เนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับ แกน x อะความเร็วคงที่ สูตรคำนวณก็เลยมีแค่สูตรเดียวคือ s เท่ากับ vt หรือ s เท่ากับ ut อันเดียวกัน แต่ปัญหาคือแกน y ของเราครับ ความเร่งใช่ศูนย์ไหม ไม่ใช่ครับ ความเร่งไม่ใช่ศูนย์ ความเร็วไม่คงที่เหมือนแกน x แปลว่าน้องต้องใช้สูตรคำนวณของวัตถุที่มีความเร่ง และสูตรคำนวณนะครับของวัตถุที่มีความเร่ง มีทั้งหมดกี่สูตร 4 สูตรไงจำได้ไหมครับ มีทั้งหมด 4 สูตรครับ คือสูตรไหนบ้าง พูดพร้อมกัน ถ้าเกิดน้องยังจำได้นะครับ สูตรไหนบ้างครับ สูตร s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 gt square จำได้ไหมครับ นี่ไงครับ นี่คือสูตรของวัตถุที่มีความเร่งจำได้ไหมครับความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงด้วยนะครับ มีอะไรอีก v เท่ากับ u บวก gt v square เท่ากับ u square บวก 2gs และอะไรครับ s เท่ากับ u บวก v ทั้งหมดส่วน 2 คูณ t ดังนั้นน้องจำไว้ สูตรของวัตถุที่เคลื่อนที่ในแนวดิ่งนะครับ จะใช้สูตรเดียวกันกับการเคลื่อนที่แนวดิ่งแบบธรรมดาเลย เพียงแต่ว่าให้น้องจัดการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนนิดนึง เปลี่ยนอะไรครับ เปลี่ยนตัวแปรจาก s เนี่ยเราเปลี่ยนเป็น sy เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราใช้เฉพาะแกนไหนเท่านั้น แกน y เท่านั้นครับ น้องอย่าลืมครับ เราใช้เฉพาะแกน y แกน x เนี่ยใช้ไปแล้วคือสูตร sx เท่ากับ ux คูณ t ดังนั้นแกน y เราจะใช้เป็นแบบนี้ครับ เราจะใช้เป็น s ครับ แต่เป็น sy เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ uyt บวก1ส่วน2 gt square โอเคนะครับ ต่อไปล่ะ ใช้สูตรครับ vy เท่ากับ uy เห็นไหมครับ ก็คือใช้สูตรไหน ก็คือใช้สูตร v เท่ากับ u บวก gt นั่นแหละ แต่เป็น vy เท่ากับ uy บวกกับ gt โอเคนะครับ และต่อไปครับ v square แต่เป็น v square y ครับ เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ u square y บวกกับ 2gs แต่อย่าลืมนะ s นี้เป็นของแกนไหน เป็นของแกน y ใช้ sy ครับ และก็สุดท้ายครับ ใช้สูตรนะครับ sy เท่ากับอะไรครับ วงเล็บ u y บวกกับ vy u บวก v ครับจำได้ไหมทั้งหมดส่วนอะไรครับทั้งหมดส่วน2นะครับแล้วก็คูณ t ครับทั้งหมดส่วน2คูณ t นี่คือสูตรของแกน y ครับนี่คือสูตรทั้งหมดของแกน y เรายังใช้สูตร4สูตรที่เราเคยเรียนมาแล้วกับแกน y ได้ไหมได้เพราะว่าแกน y ครับความเร่งของมันออกมากลายเป็นใครกลายเป็น g ครับในเมื่อความเร่งเป็น g ก็เลยต้องใช้สูตรนี้ครับตามนั้นครับโอเคนะครับอ้าวจัดการครับรีบลอกครับอย่างไวครับ อย่างไวครับแล้วก็จริงๆแล้วพี่ต้องบอกก่อนนะเดี๋ยวมันจะมีรูปแบบนะครับของโจทย์ประยุกต์เนี่ยนะครับ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับตอนนี้เรารู้ว่า a ของเราคือ g แต่ถ้าเกิดว่าน้องครับน้องเอาวัตถุนี้ไปปาบนพื้นเอียงนะครับคือขว้างขึ้นตามพื้นเอียงครับมันอาจจะได้ค่าความเร่งออกมาเป็นค่าอื่นที่ไม่ใช่ค่า g นะครับไอ้นั้นน่ะเดี๋ยวเราจะต้องไปฝึกทำโจทย์เพิ่มเติมในภายหลังนะครับโอเคนะตอนนี้เอาแบบพื้นฐานก่อนน้องครับสรุปผลแล้วครับสรุปผลว่าอะไรครับสรุปผลว่าต่อไปนี้เวลาเราเจอการเคลื่อนที่แบบไหนครับแบบโปรเจคไทล์ 1น้องต้องวาดรูปจำได้ไหมครับพี่บอกน้องไปแล้วครับน้องจะต้องวาดรูปครับวาดรูปเสร็จแล้วแยกแกน x แยกแกน y นะครับแตกความเร็วเข้าแกน x แตกความเร็วเข้าแกน y เสร็จแล้วข้อมูล2แกนใช้อะไรเป็นตัวเชื่อมใช้เวลาเป็นตัวเชื่อมครับดังนั้นน้องจะสังเกตได้ว่าสูตรของเราครับไม่ว่าจะเป็นสูตร sx เท่ากับ ux คูณ t กับสูตร y ทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นสูตร sy เท่ากับ uyt บวก1 2 gt square น้องจะสังเกตครับว่า t ตัวนี้คือเวลาเราไม่มีการเขียนเป็น tx เราไม่มีการเขียนเป็น ty ครับมันคือ t เดียวกันครับดังนั้นเราเขียนแค่ตัว t เท่านั้นมันเป็นเวลาที่ใช้ทั้งแกน x เป็นเวลาที่ใช้ทั้งแกน y ใช้ด้วยกันทั้งคู่ครับโอเคนะครับอย่าลืมนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับโอเคนะดังนั้นสรุปผลได้ว่าต่อไปนี้เจอโจทย์เมื่อไหร่อย่าลืมจัดการทำอะไรครับอย่าลืมจัดการแตกความเร็วแล้วก็นะครับแยกคิดทีละแกนครับโอเคนะงั้นก่อนอื่นพี่ใหญ่จะให้น้องดูครับตัวอย่างโจทย์แบบง่ายๆก่อนครับเป็นตัวอย่างโจทย์พื้นฐานครับใครพร้อมแล้วครับเปิดไปดูนะครับข้ามไปในหน้าที่3ก่อนครับมา